ลุงวัย หกสิบ ควบเก๋งมากับภรรยา เสยท้ายรถยนต์กระบะที่ขับเปลี่ยนช่องทางออกมาอย่างเต็มแรง จนทำให้คนขับเสียชีวิต ภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัส ช่วงเช้าวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรโคกสลุง ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุ มีรถยนต์เก๋งเฉี่ยวชนกับรถยนต์กระบะ เหตุเกิดบนถนนสาย ยี่สิบเอ็ด สระบุรีลมสัก ขาขึ้นระหว่างหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบแปด หมู่ที่ แปด บ้านเขาขวาง ตำบลโคกสลุง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี หลังจากได้รับแจ้งนะครับ ได้รีบเดินทางไปยังจุดที่เกิดเหตุ พร้อมกับอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดพัฒนานิคม โดยที่เกิดเหตุเป็นถนนสี่เลน สภาพมืด พบรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าวีออสสีขาว หมายเลขทะเบียนกไก่จอจาน ขีด หกเจ็ดศูนย์สอง ประจวบคีรีขันธ์ สภาพด้านหน้าพังยับเยิน มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ติดคาซากรถตอนหน้า จึงได้ใช้อุปกรณ์ในการตัดถ่าง นำร่างออกมาได้ ในเวลาต่อมาทราบชื่อ นายวินัยเสมาทอง อายุ หกสิบ ปี คนขับเสียชีวิต และนางเพชรศรีเสมาทอง อายุ หกสิบเอ็ด ปี ภรรยา ได้รับบาดเจ็บสาหัส ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพัฒนานิคม ส่วนใกล้กันพบรถยนต์กระบะตู้ทึบยี่ห้อโตโยต้าสีขาว หมายเลขทะเบียน หนึ่ง ทบุเท่าลอจุลา ขีด สี่เก้าศูนย์ กรุงเทพมหานคร ตกอยู่ข้างทาง สภาพท้ายรถถูกชนพังยับ จากการสอบสวนนายยุทธชัย วัฒนานุสรณ์ อายุ ห้าสิบห้า ปี คนขับรถกระบะตู้ทึบ ให้การว่าตนเองขับมาตามถนนสายดังกล่าว เพื่อมุ่งหน้าเพชรบูรณ์ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ได้มีรถบรรทุกให้สัญญาณจอดเสียอยู่ข้างทาง จึงได้ให้สัญญาณหักรถออกทางขวา เป็นจังหวะที่รถเก๋งที่ขับตามหลังมา ฝ่าความมืดด้วยความเร็วสูง พุ่งอัดชนท้ายรถของตนเองอย่างจัง จนทำให้รถของตนเองตกข้างทาง เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว ทางนี้นะครับจากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการเบรกรถแต่อย่างใด ซึ่งคาดว่าระหว่างที่รถกระบะหักพวงมาลัยออกมาทางขวา รถเก๋งซึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วอาจไม่ทันระวัง หรืออาจหลับใน จึงพุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างจัง